สำรองอ่ะ ผมว่าติดตัวท็อป ส่วนใหญ่จะลงแบบครึ่งหลังหมดเลย นะครับ ดูช็อตนี้ฮะ โล่งๆอ่ะซ้ายอ่ะคือแบบสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนิ้วล็อกเป็นรีวิวนักเตะคนแรกครับฮาแลนด์เลย มาก่อนอื่นเราก็อัพก่อนนะครับอันนี้จะอัพตามก็ได้นะผมไม่ได้แบบอัพตามแอปนะครับก่อนอื่นเราก็ไปอัพทีมก่อนนะครับผมนี่เล่น
Okay.
Quick Counter นะครับแล้วก็เราก็มาดูว่าเนี่ย95ผมก็พอแล้ว นะครับ95 99เนี่ยผมว่าไม่ต่างกันนะครับแล้วก็ได้ปุ๊บเราก็จะไปอัพ stat ตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้เลย กดก่อนนะครับตอนแรกแล้วก็ที่ไม่ใช้นี่เอาออก นะครับอันที่มันดูแบบ เราไม่ต้องการอะนะฮะอย่างเช่นป้องกันนี่ไม่ต้องนะครับเราก็ไปเพิ่ม อย่างเช่นเนี่ยเรามาดูนะฮะว่าเราอยากได้ stat อะไรเนี่ย finishing มัน89ใช่ป่ะ ดูไว้ก่อน speed อย่างเงี้ย เราก็กดกลับไปแล้วก็มาเพิ่ม shooting นะครับให้มันได้90นะนี่เห็นปะแบบนี้ นะครับแล้วก็มาดูอีกว่า อยากเพิ่มอันไหนนะครับเราก็กลับไปดูนะครับสังเกตดีๆว่า อยากได้สไตล์ไหนก็อัพเลยนะผมว่าแล้วแต่คนเลยนะอัพผิดอัพถูกนี่แล้วแต่ครับเนี่ยอย่างเช่น speed เนี่ย เดี๋ยวผมอัพ นะครับที่เหลือนี้ได้หมด ผมก็มาเช็คก่อนว่าอันไหนนะครับมันจะบอกอยู่เห็นปะเนี่ยนี่ speed อันนี้ speed ต้น นะครับผมนี่ต้องการ speed เนี่ยผมจะลดสมมติเนี่ยลดไปปุ๊บ แล้วก็ไปดูนะครับแล้วก็ไปเพิ่มแบบนี้ ดู finishing แล้ว speed เนี่ย90แค่นี้เองนะครับแล้วแต่คนเลยว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับส่วนตัววันนี้ ยังไม่สบายยังไม่สบายอยู่นะครับขอโทษด้วย นะแต่ว่าอยากรีวิวเว้ย ประมาณนี้นะทีมผมนะครับหน้าคู่โค้ชเนี่ยเป็นครอป ไปลุยD2นะครับวันนี้ สำหรับรีวิวฮาแลนด์ครับส่วนใหญ่จะเป็นสำรองนะถ้าจับตัวจริงเนี่ย ความอึดมันจะหมดแบบนี้เลยนะครับ มาช็อตแรกฮะ คือเป็นตัวที่ผมว่าสำรองดีที่สุด เท้าขวานี่ก็ข้อเสียก่อนเลยเท้าขวากับความอึดนะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ไหว นะครับที่เหลือนี่ได้หมด assist ได้ยิงได้ครับ นี่ลุย D2 ขึ้น D1 นะ รีวิวฮาแลนด์นะครับ ส่วนใหญ่จะลงแบบครึ่งหลังหมดเลย นะครับเท้าขวาก็เข้าแต่ส่วนใหญ่นะมันจะไม่เข้านะครับบางลูกก็ยิงดีบางลูกก็ยิงไม่ดีแต่ผมแนะนำเลยนะครับทุกคนต้องมีนะครับฮาแลนด์ ยิงคีก็เหินก็มีเห็นนะ คือไม่ใช่ว่าแบบมันจะโหดอะไรเยอะนะเว้ยแต่ผมแนะนำเลย สำรองอ่ะ ผมว่าติดตัวท็อป เนี่ยซ้ายนี่หายตลอด ดูช็อตนี้ฮะ โล่งๆอ่ะซ้ายอ่ะคือแบบวัดใจได้เว้ยแล้วยิ่งภาคนี้กองหลังฝั่งตรงข้ามนี่ ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะเหมือนทีมเรานั่นแหละนะครับดูฮะ เนี่ย เห็นปะคีก็ไม่ติดมาดูลูกนี้ ชาร์จเห็นว่ามันแล้วแต่จังหวะเว้ยแต่ผมแนะนำเลยว่าโหดจริง แต่ต้องสำรองนะ ถ้าตัวจริงเนี่ย เข้าเห็นปะถ้าตัวจริงอ่ะมันจะหมดเว้ยแล้วก็จะเล่นไม่มันนะครับต้องลงสำรองทำชิ่งดีหาช่องดีเท้าซ้ายโคตรดี นะครับ ลูกนี้ไม่เข้าถ้าจ่ายเข้าไปแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับรีวิวแบบรวดเร็วอ่ะ คือผมว่าแบบ ของดี ซ้ายนี่คือแบบของจริงคิเข้าบ้างคิไม่เข้าบ้างขวาเข้าบ้างซ้ายไม่เข้าบ้างอย่างนี้มันมีหมดครับ แต่ส่วนใหญ่นี่ผมการันตีเลยครึ่งหลังแผงฤทธิ์ได้แน่นอนนะครับ ควรมีติดทีมนะสายฟรีด้วยนะครับ เป็นทำทีมแบบไม่ต้องใช้ไอคอนก็ได้นะครับทีมผมก็ไม่ได้แบบไอคอนเยอะนะภาคนี้ เน้นตัวใช้งานนะครับนี่ลูกโหม่งลูกนี้น่าจะลูกโหม่งนะครับ ตูมนะครับโหม่งก็โหม่งได้นะครับแต่โหม่งเข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องนึงนะครับก็เหมือนการยิงนั่นแหละ นะลูกนี้เท้าขวา เรียบร้อยเห็นปะขวาเข้าซ้ายไม่เข้ามันเดาทางยากครับ นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะครับโหม่งเข้าเฉยลูกนี้จะหมดเวลาละมาลูกโหม่ง คือมันแล้วแต่จังหวะเว้ยจะคอสจะทำชิ่งเนี่ยได้หมดเนี่ยยังไม่เข้าเลยจ่อๆเห็นนะ นี่ขนาดเล่นบ่อยอยู่นะ แล้วก็ลูกนี้ก็โหม่งออกคิดดูดิ แต่ผมแนะนำคุ้มแน่นอนครับสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่ยังไม่อัพนะ แล้วนี่เท้าขวา หักมาเข้าซ้ายสไลด์ก็เข้าแล้วแต่ดวงจริงเว้ยคุณผู้ชมแล้วก็คลิปนี้ฮะประมาณนี้ นะครับสิ้นสุดรีวิวแบบรวดเร็วคุ้มตัวนี้นะครับใครเล่นก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกับการรีวิวตัวหน้าเสียงไม่ไหวจริงๆขอบคุณครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくた。